สวัสดีค่ะเบื่อกันไหมคะผัดกะเพราหมึกที่ไรน้ำนองเต็มจานทุกที วันนี้อันจะจะผัดเมนูกะเพราหมึก เผ็ดร้อนแซ่บแซ่บซวงน้ำคลุกคลิกค่ะไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไง เครื่องปรุงและส่วนผสมก็มีเท่านี้เริ่มทำกันค่ะ พริกขี้หนูแห้ง โขลกให้พอหยาบหยาบ พริกขี้หนูหอมความเผ็ดปรับได้ตามใจชอบ ตอกกะเพราเพิ่มความหอมของกลิ่นกะเพรา ตามด้วยกระเทียมโขลกจนได้ที่แล้วพักไว้ก่อนค่ะร่วมมือในน้ำเดือดตักให้ตกสะดุ้งเสร็จแล้วพักไว้ค่ะ น้ำมันพืช พริกแกง ผัดจนทรงกลิ่นหอม ซอสหอยนางรม น้ำสะอาด น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยหมึก และใบกะเพรา อันย่าใช้ใบกะเพราแดงจะส่งกลิ่นหอม และเผ็ดร้อนกว่ากะเพราขาว มีกิ่งก้านใบและช่อดอกสีม่วงแดง เสร็จแล้วจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ คลุกไข่ดาวอีกหน่อยแซ่บเวอร์ไปเลยค่ะ คลิปนี้อัญญาจะไม่รีวิวให้นะคะเพราะว่าเผ็ดมากเลยค่ะอัญญากินไม่ได้เลยค่ะ ฝากพี่ๆกดถูกใจเพจให้อัญญาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้อัญญาขอตัวลาไปก่อนนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย อัญญาเวิลด์